I've done this a thousand times. In virtual reality.
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ระวังหลัง ขอของหน่อย เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ ขอไอซ์วอลหน่อย
First blood.
ช่วยด้วย ขอของหน่อย ตามมา ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
First blood.
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
Double kill. Double kill.
ขอของหน่อย ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ช่วยด้วย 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 ด้วย
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill.